สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับ เหรียญนี้ยังสวยอยู่เลย แต่ว่าสวยนะ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะ นี่ เมื่อกี้ดูไม่ได้ดูผ่านกล้อง มาดูผ่านกล้องแล้วมันดูยาก ดูหมายถึงว่าเราเล็งให้มันตรงกล้องยาก เพราะเรา ชอบก้มไปดูนะ นี่ก็มีต่อโค้ดด้วยเหรียญทองเหลือง เหรียญทองเหลืองขัดมันนะ ที่ระลึกครบรอบอายุ 84 ปีนะ รุ่นสรงน้ำเป็นเหรียญรุ่นสรงน้ำนะวัดศรีอุทุมพร นี่ปี 40 นะ ปี 40 ปี 40 นะ ปี 40 เหรียญสรงน้ำ เจ้าของเก่านี้น่าจะเลี่ยมทองมานะครับ ใช่แน่ๆครับ ขัดอย่างนี้นะ เนี่ย เพราะว่ามันมีรอยขึ้นกรอบอยู่ มีรอยขึ้นกรอบอยู่ เป็นกรอบ ต้องเป็นกรอบทองแน่นอนนะ อย่างเนี้ย สไตล์นี้นะ สไตล์นี้ต้องเป็นกรอบทองแน่นอนนะ เจ้าของเดิมน่าจะแกะใส่กรอบทอง นะ โอเค วันนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของวิดีโอนี้ ก็จะมีลิงก์บอกอยู่ว่า ไปกดไปดูราคาได้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยถูกๆเลย ร้อยต้นๆนี้นะครับ หลักร้อยนะ หลักร้อยมาจะส่งทุกวันนะ ที่ร้านจะส่งฝากกด Subscribe ร้าน Stone Story ด้วยนะครับ Stone Story 55 นะ แอด line ID มาได้มี line ID Stone Story นะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงอ่ะ ดูสวยๆเลยเหรียญนี้ นี่ ดูสวยๆเลยนะครับ มีอันนี้มี 3 เหรียญเนาะ มีได้มา 3 เหรียญ 3 ชิ้นนะ ก็ ลงแยกคลิปกันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดซับให้ด้วยแล้วกัน คือมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าท่านจะเห็นสินค้าลงเรื่อยๆนะ ก็เห็นคลิปเราอะลงเรื่อยๆนะ จะลงในนี้ จะลงส่วนมากลงใน YouTube อย่างเดียวนะ ไม่ได้ลงในที่อื่นเลย วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ